ทุกอย่างเริ่มต้นจากการอัปเดตซอฟต์แวร์ตามปกติจากผู้ขายที่เราไว้วางใจ ซึ่งเราเชื่อว่าเป็นการอัปเดตที่ปลอดภัยเราทำตามขั้นตอนเหล่านี้เป็นประจำเพื่อให้โครงสร้างพื้นฐานด้านไอทีของเราปลอดภัย แต่ครั้งนี้การอัปเดตนั้นแฝงไปด้วยภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่ โค้ดที่เป็นอันตรายซึ่งแฮกเกอร์แอบใส่ไว้และกลายเป็นหนึ่งในการโจมตีซัพพลายเชนที่ร้ายแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา การละเมิดนี้ส่งผลกระทบต่อองค์กรกว่า 18,000 แห่งรวมถึงบริษัทขนาดใหญ่และหน่วยงานรัฐบาลแฮกเกอร์ใช้มัลแวร์นี้เพื่อเข้าถึงข้อมูลสำคัญโดยที่ไม่มีใครตรวจพบ มันแฝงตัวได้อย่างแนบเนียนกับการดำเนินงานปกติมัลแวร์ทำงานอยู่เบื้องหลังเป็นเวลาหลายเดือน โดยสามารถหลีกเลี่ยงระบบป้องกันไวรัสและไม่ถูกตรวจพบ เมื่อเราค้นพบการละเมิดในที่สุดมันก็สายเกินไปแล้วความเสียหายนั้นรุนแรงระบบสำคัญถูกแทรกแซงและข้อมูลล้ำค่าถูกเข้าถึงการอัปเดตง่ายๆกลับกลายเป็นเหตุการณ์ละเมิดความปลอดภัยที่รุนแรง เราไม่ได้โดดเดี่ยวหลายบริษัทและหน่วยงานของรัฐก็ได้รับผลกระทบเช่นกันขอบเขตของการโจมตีนั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโดยการละเมิดนี้ไม่ถูกตรวจพบเป็นเวลาประมาณ 14 เดือน ในช่วงเวลานั้นแฮกเกอร์สามารถเข้าถึงระบบและข้อมูลต่างๆ ได้อย่างไม่มีข้อจำกัดบทเรียนที่ได้รับชัดเจนมาก แม้แต่เครื่องมือที่ไว้วางใจมากที่สุดก็สามารถกลายเป็นอันตรายได้หากถูกเจาะระบบ สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ ก่อนอื่นต้องตรวจสอบความถูกต้องของการอัปเดตซอฟต์แวร์ทุกครั้งก่อนติดตั้ง ประการที่ 2 ควรมีการเฝ้าระวังระบบอย่างต่อเนื่องเพื่อจับความผิดปกติให้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ประการที่ 3 ตรวจสอบแนวทางความปลอดภัยของผู้ขายของคุณอย่างสม่ำเสมอ และสุดท้ายต้องมีแผนตอบสนองเหตุการณ์อย่างรวดเร็วเพื่อรับมือกับการละเมิดให้ทันเวลา